สวัสดีครับก็วันนี้วันที่ 22 ตุลานะครับ สำหรับท่านที่สอบถามไก่สาวผมเข้ามานะครับวันนี้ผมจะจับมาแบ่งนะครับก็เดี๋ยวเอาไปลงใน TikTok นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็แคปหน้าจอหรือว่า แคปตัวที่สนใจนะครับไปกดที่ลิงก์หน้า TikTok ผมได้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอส่งรูปให้ผมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับพวกนี้นะครับจะเป็น ลูกสาวสิงโตจูเนียร์นะครับรุ่นกระทงแล้วก็ใกล้ๆไข่นะครับแล้วก็ลูกสาวเจ้าปิ่นโตนะครับ แล้วก็จะมีเหลนหยกคีรีด้วยนะครับ จะมีเหลนหยกคีรีนะครับ ใกล้ๆไข่นะครับแล้วก็จะมีตำหนินะครับก็จะแบ่งแบบตำหนินะครับพวก หัวบากนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ใกล้ไข่แล้วนะครับ นี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูปลายตัวนะครับลงแบ่งนะครับอาจจะลงใน TikTok นะครับเพราะว่า Facebook ผมนี่โดนบล็อกบ่อยนะครับ ลงไปแป๊บเดียวก็โดนบล็อกนะครับอาจจะลงใน TikTok นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็หรือว่าทัก TikTok ผมมาได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ